สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมน้าโยจากช่อง แชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ แดดร้อนๆครับ ตอนนี้เวลา 5 โมง 17 นาทีครับ ของบ่ายวันอาทิตย์ครับ น้าโยไปตัดเนเปียมาให้น้องทองเพิ่มกับทองอุไรครับ กินเก่งแฮงครับ สดใสร่าเริงครับ เบิ่งความน่ารักสดใสครับ ของทองสองแท่งครับ บ่มีมารยาอีหยังครับพี่น้อง ทองเพิ่ม ทองอุไร ถ้ามื้อใดฝนบ่ตกน้าโยก็สิเอาออกมาย่างบริเวณที่ล้อมไว้นี่ครับ หมดมื้อครับ หรือว่ามื้อใดฝนตก น้าโยมาเอาเพิ่นเข้าคอกบ่ทัน น้าโยก็กางเต็นท์ไว้ให้เพิ่นล่ะครับ ทั้งกันแดดทั้งกันฝนครับ นี่ครับ สีเหลืองๆคือเต็นท์กางไว้ให้เพิ่นครับ ฝนตกมันก็แล่นเข้าไปส้นหั้นได้ครับ แดดออกร้อนก็เข้าไปหั้นได้ครับ กำลังกินอย่างแซ่บเลยครับ หญ้าเนเปียอ่อนๆครับ สำหรับพี่น้องก็สิสงสัยว่า แพะนี่มันเป็นพันธุ์อีหยังนะครับ น้าโยก็สิบอก พี่น้องเนาะครับเนาะ ปกติแล้วสายพันธุ์มีหลายสายพันธุ์ครับเกือบ10สายพันธุ์พุ่นครับ แต่ว่าสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงในบ้านเฮานี่ น้าโยก็สิบอกจักประมาณ5สายพันธุ์เนาะครับเนาะ ทองเพิ่ม ทองอุไร ครับกำลังกินหญ้าครับ เอา แพะ5สายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงครับ1แพะพันธุ์พื้นเมืองครับ ซึ่งลักษณะโตก็สิเล็ก ทนต่อโรค เลี้ยงง่ายครับ แล้วก็ มีภูมิต้านทานโรคดีครับ นี่คือลักษณะ ของพันธุ์ พื้นเมืองครับ นี่ครับกำลังกิน หญ้าอย่างอร่อยอร่อยครับ พันธุ์แพะพันธุ์ที่2ครับที่นิยมเลี้ยงในบ้านเฮาก็เป็นพันธุ์บ่อครับ ถ้าเป็นบ่อเลือดร้อยน้ำหนักก็ตัวสิดีครับราคาสูง แต่ภูมิต้านทานโรคสิน้อยครับ ลูกก็ให้ลูกบ่ดกครับ ทองเพิ่ม แพะพันธุ์ที่3คือลูกผสมครับ บอแองโกครับ พันธุ์นี้นิยมเลี้ยงกันหลายครับในเมืองไทยบ้านเฮา เลี้ยงลูกง่ายกินง่าย ทนแดดทนฝนครับ ปล่อยเลี้ยงได้ครับ น้ำหนักก็ดีเปอร์เซ็นต์ให้ลูกแฝดสูงครับ นี่ครับ กินเป็นตาแซ่บคักเลยครับ อ้าวมึงให้พี่น้องมึงชัดๆเนี่ย สำหรับพันธุ์ที่4ก็คือแองโกนูเบียนครับ ลักษณะคือมีภูมิต้านทานโรคดีครับ กล้ามเนื้อน้อยน้ำหนักบ่ค่อยดีครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับงัวก็คล้ายๆงัวฮินดูบราซิลนะครับโครงสร้างใหญ่ครับ แต่ กล้ามเนื้อหรือว่าน้ำหนักสิบ่ค่อยดีครับ นี่ยำปวดปวดเลยครับนี่ พันธุ์ที่5นี่เป็นพันธุ์นมครับ คือพันธุ์สแนลครับ น้ำนมสีดีครับ เลี้ยงลูกดีแต่โตน้อยๆครับ สำหรับฟาร์มบางฟาร์มครับเพิ่นสิเลี้ยง พันธุ์สแนลไว้ครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า แพะในฝูงเพิ่นบางโตนี่สิเลี้ยงลูกบ่เก่งครับสิบ่ให้ลูกกินนม เพิ่นก็สิรีดนมของแพะพันธุ์สแนลให้ เพื่อเลี้ยงลูก ตัวนั้นครับ เนื่องจากแม่บ่ให้กินนม ก็ต้อง รีดนมของแพะพันธุ์สแนลครับ เพื่อสิไปป้อน ลูกแพะตัวนั้นครับ ไม่ใช่ละป่านี่ สำหรับ ทองเพิ่มนี่น่าจะเป็น บ่อลูกผสมครับ เมืองลักษณะแล้ว แต่ว่าทองอุไรครับ คิดว่าน่าจะเป็น แพะพันธุ์สแนลครับ ทองแท้นี่ที่อยู่บ้าน น้องอุ๋งอิ๋งกะ คงสิเป็นบ่อลูกผสมครับ ทองท่านกันนะคงเป็นแองโกนูเบียนครับ แล้วก็ทองพูน ที่เพิ่นตายไปแล้วนั่นคงสิเป็น บ่อที่มีเลือดสูงครับ อาจจะทนต่อโรคต่อหยัง บ่ได้ดีปานใดครับ แพะนี่ปกติสิตั้งท้องอยู่150มื้อครับ หรือประมาณ5 เดือนครับ ท้องเพิ่มแม่ยำปวดปวดเลยครับพี่น้อง สำหรับแพะตัวผู้นี่ครับ ผสมพันธุ์ได้แต่อยู่5 เดือนขึ้นไปครับ แต่ว่าก็บ่ทันอยากให้ผสมดอกครับแพะตัวเมียก็5 เดือนขึ้นไปก็ผสมได้แล้วครับ แต่ว่าบ่ควรผสมครับ น้าโยว่าก็ต้องประมาณ1 ปีนี่สิดีกว่าครับ บางคนเขาก็10 เดือนเขาก็ผสมครับแล้วแต่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดผสมแต่น้อยลูกอาจสิเกิดการแคระแกรนครับแม่คือกันครับแม่ก็ การเจริญเติบโตของแม่ก็บ่ค่อยดีอาจจะแคระแกรนไปนำครับบางเทื่ออันสมแต่น้อยหลายครับ น้าโยก็ สิแชร์ความรู้ที่เคยมีประสบการณ์มาครับทางด้านเกษตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์ครับให้พี่ให้น้องฟังเนาะ พอเป็นแนวทาง ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ เบิ่งเพิ่นกินอาหารครับเบิ่งกินหญ้าเก่งแฮงครับ คลิปนี้น้าโยก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้อง ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มนำเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ